ทุกท่าน และสวัสดีพี่น้องชาวแดงขาวทุกคนค่ะ ดิฉันนางสาวกนกกาญจน์วงใหญ่ ในนามตัวแทนของนักเรียนโรงเรียนเชียงคำวิทยาคมนะคะ รู้สึกยินดีและก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งค่ะที่ในวันนี้ได้มากล่าวความรู้สึกในวันนี้นะคะ2 ปี 11 เดือนที่ผ่านมาจนวันนี้นะคะ ดร.ธวัช ชุมชอบ ซึ่งเป็นคุณพ่อของพี่น้องชาวแดงขาวแล้วก็ นักเรียนโรงเรียนเชียงคำวิทยาคมของเราทุกคนนะคะ ท่านได้ดูแล อบรมสั่งสอน และเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับนักเรียนโรงเรียนเชียงคำวิทยาคมของเรา ในทุกๆด้านทุกๆเรื่อง และเป็นผู้พัฒนา ด้านต่างๆของโรงเรียนเชียงคำวิทยาคม ท่านได้มอบหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง ข้อคิด แบบอย่างในการปฏิบัติตัว ซึ่งเป็นสิ่งที่ดี ให้กับพวกเราตลอดมานะคะ และยังพัฒนาวิสัยทัศน์โรงเรียนเชียงคำวิทยาคม แหล่งเรียนรู้ หอสมุด ICT ห้องดิจิตอล D4D หอดูดาว แหล่งเรียนรู้ที่ทันสมัยเพื่อนักเรียนโรงเรียนเชียงคำวิทยาคม แต่วันนี้ คงไม่มีอีกแล้ว แต่ไม่ว่าท่านจะไปอยู่ที่ไหนนะคะ พวกเราชาวเชียงคำวิทยาคม ขอสัญญาว่า เราจะนำข้อคิด ทุกอย่าง ทุกๆเรื่องที่ท่านได้อบรมสั่งสอนให้กับพวกเรา เป็นคนดีของสังคม และขอสัญญาว่าท่านจะเป็น คุณพ่อ คุณพ่อที่เรารัก ตลอดไปค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะลำดับต่อไปนะคะ เรียนเชิญท่านผู้อำนวยการกล่าวอำลานักเรียนโรงเรียนเชียงคำวิทยาคมค่ะ